เนี่ยเพราะเราต้องมาสร้างสัมมาทิฏฐิให้ถูกนะ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์คืออะไร สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือร่างกายจิตใจของเรานี่เอง ทุกข์มันอยู่ที่ร่างกายใช่ไหมทุกข์มันอยู่ที่จิตใจ ทุกข์มันไม่ไปอยู่ที่ต้นไม้หรอกทุกข์มันไม่ไปอยู่ที่เก้าอี้หรอกใช่ไหมทุกข์มันอยู่ที่กายที่ใจของเรานี้ เราไม่หนีทุกข์เพราะอะไรเพราะหนีไม่ได้ มีร่างกายแล้วยังไงก็ต้องแก่ยังไงก็ต้องเจ็บยังไงก็ต้องตาย เราหนีมันไม่ได้ มีจิตใจนะเราก็ต้องกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีบ้างเราเลือกไม่ได้เราห้ามไม่ได้นะ นี่ทำยังไงล่ะ เราก็ไม่หนีทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นท่านบอกทุกข์ให้รู้ สมุทัยคือเหตุของทุกข์ให้ละสมุทัยคือความอยากนั่นแหละ นะเพราะงั้นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นสมมติว่า เราเอาไงเดียไม่สบายเอาไงไม่สบาย เราอยากให้หาย เราจะยิ่งทุกข์ซ้ำซ้อน เวลาเราไม่สบายเนี่ยเรามีความทุกข์ทางร่างกาย ตอนที่เราอยากให้หายป่วย เราจะเกิดความทุกข์ทางใจซ้อนขึ้นมานะความทุกข์กลายเป็น double นะทีแรกเกิดที่ร่างกายไม่สบาย อยากให้มันหายกลุ้มใจมันเมื่อไหร่มันจะหายกลุ้มใจเมื่อไหร่มันจะหายเนี่ยความทุกข์ทางจิตใจมันเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนบอกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่เคยศึกษาธรรมะนะ เวลาเกิดความทุกข์ในร่างกายแล้วมันจะเกิดความทุกข์ทางใจเนี่ยซ้อนเข้ามา เหมือนคนถูกยิงด้วยลูกธนู ลูกธนูดอกที่หนึ่งนะ คือความทุกข์ทางร่างกายพอเกิดแล้วจะต้องถูกซ้ำด้วยดอกที่สองคือความทุกข์ทางจิตใจ แต่ถ้าเราหัดภาวนานะปฏิบัติของเราเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะเหลือแต่ความทุกข์ทางร่างกายนะ ใจเราไม่ทุกข์หรอก เวลาเราแก่เราก็รู้สึกธรรมดาเกิดมาแล้วมันก็ต้องแก่ เวลาเราเจ็บเราก็รู้ว่าธรรมดาเกิดมาแล้วก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย เราเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานะใจเรายอมรับได้ถ้าใจเรายอมรับได้นะว่าร่างกายต้องแก่พอแก่เราก็ไม่ทุกข์ใจเรายอมรับได้ว่า เราต้องเจ็บพอเจ็บเราก็ไม่ทุกข์ถ้าใจยอมรับได้ว่าวันหนึ่งก็ต้องตายถ้าจะตายเราก็ไม่ทุกข์นะ สิ่งที่ทุกข์ก็คือร่างกายแต่จิตนี้จะไม่ทุกข์ด้วย เนี่ย ธรรมะมันวิเศษตรงเนี้ย สามารถทำลายล้างความทุกข์ในใจเราได้ ส่วนความทุกข์ในร่างกายนะเป็นเวรเป็นกรรมเราเกิดมากรรมส่งผลมาให้เรามีร่างกายชนิดนี้ นะก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมชาติธรรมดา